แก้วเข้าสู่พระนิพพาน พระองค์ทรงญาณเห็นไปทั่วแดนไกล พระองค์ทรงรับสั่งไว้แก่หมู่เวไนยให้เร่งปฏิบัติไปในการภาวนามาอาอูทุกขังมาอาอูอนิจจังมาอาอูอนันตาพระอรหังพุทโธอิติปิโสภควา ทุกไปมีมาแก่ได้ทุกประการพระทรงพรหมวิหารตั้งมั่นในอุเบกขา โปรดสาธุทิศพระองค์ทรงฤทธิ์แก้วกล้า ทรงพระกรุณาดาบทุกดาบเข็น พระทรงเล็งเห็นทุกทั่วตัวศาสตร์จงมาช่วยกำจัดคุ้มโพยกันภัยขอให้ได้รับความสุขไปทุกทิวาราตรี เดชะบารมีดีทั้งสามสิบทัศพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดสังโฆสูญหาย สัตว์ทั้งหลายสูญหายณบัดนี้ด้วยอำนาจบารมีทั้งเสียทรงให้กำไรแสนกาบด้วยพมากันมาช่วยคุ้มครองช่วยป้องช่วยกัน เทวดาบนสวรรค์มาช่วยกันรักษา พระเสื้อเมืองทรงเมืองอันเลืองฤทธา ทั่วโลกโลกามาช่วยข้าณบัดนี้ทั้งอารักษ์เทพาบรรดาเทพาทั้งสิบหกราศี ขออย่าให้มีมารอย่าเป็นกาลกินี คนชั่วไม่ดีอย่าเข้ามาปะปน คนใจร้ายอกุศลคอยพ้นไปไกล พระอาทิตย์หกองค์ลงมาประสุมคุ้มเสนียดจันไล พระจันโทสิบห้ามารักษาภายใน พระอังคารแปดพระองค์ส่งสินมาให้ พระพุทธสิบเจ็ดเสด็จมาปกป้อง พระเสาเข้ากองกำลังสิบทัศ มาช่วยกำจัดมหาอุบาทที่เป็นยมมาลาดไล่กาดนักหนา ศัตรูมีมาหมดมวยบรรลัยศัตรูที่ไหนบรรลัยที่นั่นพฤหัสสิบเก้าเข้ามาโดยพัน เป็นคู่ช่วยกันจัดสรรให้งามพระราหูสิบสองช่วยป้องมองตาม ปัดเป่าให้งามอย่าได้เดียฉัน พระสุขเทวันมาช่วยกันรักษา ยี่สิบเอ็ดโดยมีพระเกศมาลีรักษาเก้าพระองค์พระคาถานี้มีใจจำนงกำหนดโดยตรงสิบสองราศี เทวดาทั้งนี้มาช่วยคาสีเสนียดจันไล มากยาน
ผลขยาน
พระประธานมาให้เทวดาองค์ใดที่รักษาที่จำมาช่วยคุ้มครองช่วยป้องช่วยกันเทวดาบนสวรรค์ทั้งสิบสองราศี ปฏิสนธิบันดาลมรณะบันดาลเข้าสู่นิพพานนับล้านโกฏปี พระองค์ทรงโปรดตัวทั้งธรณี
ได้บวชได้เรียน
ได้เขียนบาลี โอยภัยอย่ามีจงกำจัดไปไกล พระธรรมแปดหมื่นชื่นอกชื่นใจ พระธรรมมาเป็นมิสุจริตพิสมัยคุณมนคุณทนทนอยู่ไม่ได้ศัตรูภายนอกขอให้ออกไปไกล ศัตรูภายในบรรลัยสิ้นสุดเดชะพระพุทธมาหยุดอยู่เบื้องหน้า พระธรรมมาสถิตเบื้องหลัง พระสังฆังรักษาพระอิศวรเจ้าฟ้าเสด็จมารักษาทั่วกาย องค์พระนารายณ์มาอยู่เบื้องซ้ายขวา พระพรหมเทวาอยู่เบื้องสวรรค์ เสด็จลงมารักษาข้าทุกวัน เทวดาบนสวรรค์มาช่วยกันรักษา พระกาตัวกามาช่วยพันศัตรู ทั่วทั้งชมพูขออย่ามีอันตรายผู้โตแก้วข้าตัมโมกันอุบาสเนียจันไล สังโฆพระสงฆ์มาดำรงชาติชัย อยู่หน้าแห่งใดให้ลาภความสุขพ้นทุกข์พ้นโศกหมดโลกหมดภัย หมดอุบาทจันไลใจสร้างกุศล ที่ตกที่หล่นขอให้ได้เพิ่มพูนขออย่าให้สูญเพิ่มพูนบารมีแก่ข้าพระเจ้านี้จนถึงพระนิพพานไปไปภาคหน้าผู้ทางรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษา อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสาภาโสสลิเมนาทุอิติปิโสภะคะวาพุทโธมีกำลังสลิเมนาโทอิติปิโสภะคะวาธัมโมมีกำลังสลิเมนาโทอิติปิโสภะคะวาสังโฆมีกำลังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายานะมะพันเต โลกวิทูอนุตตโล ธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเยหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังยตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิ
ปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภควโต
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ
จตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ปาหุนายโย
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโล
กวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวา
คาโต
ภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเยหิปัสสิโกโอปนา
ยิโก
ปัจจ
ตังเวทิตาโปวินโยหิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
โตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตาลิปุริสายุ
คานิอัตตาปุริสาบุคลาเยสภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัต
ตาเทว
มนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโยหิเต
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภควโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทัง
จตาลิ
ปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริส
ธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาก
คาโต
ภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก
ปัจจตังเวทิตาโปวินโยหิ
ติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสัง
โฆอาหุ
หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
อนุตต
ตรังปุญญาเขตังโลกาสา
ติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัจเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวาคาโต
ภควตา
ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจ
ตังเวทิตาโพวินโยหิ
ติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัต
ตาเทวมนุสานัง
พุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
อากาลิ
โกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
สุปฏิปันโน
โนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสา
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทัง
จตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิจา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโม
สันทิติ
โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโยหิ
ติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจตา
ริปุริสา
ยุคานิอาตาปุริสาบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขินาย
โยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสาร
ทิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก ตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ มีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจตาลิปุริสายุคา
นิอัฏฐา
ปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน
สุขโตโลก
วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ปาหุนายโย
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสา
ติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต
โลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตา
ธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปัน
โนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัตถา
ปุริสา
บุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถีสัตตา
เทว
มนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตา
ธัมโมสันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตา
โพ
วินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทัง
จตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง
โลกาสาทิติปิโส
ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโล
กวิทูอนุต
ตโลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโต
ภควตา
ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจ
ตังเวทิตาโพวินโย
หิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคลาเอ
สะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโย
ปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทู
อนุตตโลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาก
ขาโตภควตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโยหิติสุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย
ทักขินายโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาร
ถีสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโต
ภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาติทังจตา
ริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
โยปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมา
สัม
พุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ